สำนักงานกฎหมายตอนนี้นะครับ ฟ้อง Do Kwon หรือ DO KWON เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ Terra ด้วยกันนะครับ เนื่องจาก Terra ได้ถูกบริษัทนะครับ กฎหมายของเกาหลีใต้ฟ้องชื่อ แอล เค บี Partner นะครับ แต่ว่ามันมีการรายงานสำนักงานข่าวสองที่ด้วยกันนะครับ ที่แรกเนี่ยชื่อมุนวะนะครับ ไอโบร เป็นภาษาเกาหลีใต้ผมอาจจะสะกดผิดนะครับ แล้วก็ไม่ถูกด้วย อีกอันหนึ่งก็คือยอนฮับนะครับ อันนี้เจ้าประจำอยู่แล้ว ใส่เกลือใส่ไข่นะครับ ลงไปในกระทะนี่ตลอดเลย ไอยอนฮับเนี่ยร้ายกว่านั้นนะครับ คือบอกว่าไอผู้ร่วมก่อตั้งชื่อเดียวเนี่ยชินนะครับ ที่ก่อตั้งเคอร่านะครับ แล้วอีกคนคือเดอะบล็อกน่ะ ก็โดนฟ้องด้วยนะครับ ฉะนั้น อ่า แอล เค บี Partner เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มูลวะไอโบรเนี่ยเป็นคนรายงานนะครับ แล้วก็ยอนฮับเป็นคนรายงานนะครับ ว่าตอนนี้สถานะของของของบริษัท Terra เนี่ยกำลังโดนฟ้องอย่างรุนแรงนะครับ ฉะนั้น แอล เค บี สำนักงานกฎหมายได้ยื่นฟ้องต่อควอนนะครับ DO KWON เนี่ยซึ่งเป็นชาวเกาหลีนะ ในนามนักลงทุนทั่วไปนะครับ ต่อสำนักงานตำรวจนครบาลกรุงโซลเลยนะครับ ตามรายงานของหนังสือของมูลวะของมูลวะไอโบรนะครับ พนักงานของ แอล เค บี บางคนอาจเข้าร่วมในคดีนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าไปลงทุนใน ยู เอส ที นะครับ ไม่รู้ว่าน่าอายหรือเปล่านะนะครับ ไปลงทุนแล้ว แล้วการลงทุนพวกนี้มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ แล้วไปลงทุนแบบนี้ คุณ คุณไม่เจียมกะลาหัวเลยนะครับ ว่าคน คนที่เป็นนักลงทุนจริงๆอ่ะ เขา เขาจะดูถูกคุณนะ บอกเฮ้ย พอมีอะไรก็ไปฟ้องเขานะครับ กะเอาเงินคืน แล้วพอเวลาลงทุนคุณไม่ศึกษาในการลงทุน เนี่ยแหละครับ คือเม่าแท้ๆเลยนะครับ ฉะนั้นก็มีรายงานจากนักลงทุนที่เกี่ยวข้องอยู่ภายในสำนักงานกฎหมายด้วยนะครับ ว่าจะยื่นเรื่องฟ้องต่อ DO KWON นะครับ ที่หน่วยสืบสวนทางการเงินของสำนักงานตำรวจนครบาลกรุงโซลนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ก็ ก็เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นนะครับ เราก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เป็นแค่การแบบเล่น กันในเรื่องของกฎหมายนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคดีอาญานะครับ หรือคดีแพ่ง แต่พวกนี้น่าจะเป็นคดีแพ่งแหละ ฉะนั้นกว่าจะมีการฟ้องร้องการคืนเงินอะไรนะครับ ต้องใช้ระยะเวลานะครับ พอสมควรเลยนะครับ ไม่งั้น สมควรเลยนะครับ ก็ อย่างที่เราเห็นนะครับ ว่ามันก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่ใช้ ความกลัวในเรื่องของกฎหมายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะทางสิงคโปร์ก็ใช้ เกาหลีใต้ก็ใช้นะครับ ใช้ทางกฎหมาย ใช้เรื่องของการยึดทรัพย์ ใช้เรื่องของการ ใช้สรรพากรเรียกเก็บย้อนหลังนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นแค่ คำขู่ นะครับ ทุกคน ไม่พอใจเท่านั้นเองนะครับ ก็แล้วแต่ นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ ใครฟ้องก็ถือว่าประจานตัวเองแล้วกันนะครับ ผมบอกประมาณนั้น ประจานตัวเองคือ ทำไมคุณไม่ศึกษาความเสี่ยงก่อนการลงทุน นะครับ แล้วคุณเลือกที่จะเสี่ยงเนี่ย คุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงว่าได้ว่าคุณต้องขาดทุน คุณเป็นนักลงทุนยังไงก็ไม่รู้นะครับ ประจานตัวเองด้วยนะ นะครับ น่าอายมาก นะครับ พอเกิดเรื่องก็ไปฟ้องเขา นะครับ แล้วดู ดูตอนนี้นะครับ มันเป็นยังไง แล้วปัญหาคือ เรื่องนี้นะครับ ทาง Terra นะครับ เขาก็ต้องพยายามที่จะหาวิธีแก้ไข ปัญหาพวกนี้อยู่ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และเราก็มีหลายช่องทางนะครับ และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้เราก็ มีกลุ่มนะครับ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม Luna ด้วย นะครับ เรามีการบริการอันหนึ่งนะครับ ชื่อ เอ็ม ซี Miner Service การบริการเกี่ยวกับเครื่องขุดนะครับ เขาก็มีบริษัทมีเหมืองด้วย ฉะนั้นการบริการเขาจะครบนะครับ ทั้งซื้อทั้งขายทั้ง ฝากขุดนะครับ ทั้งซ่อม มีหมดเลย สนใจทักเข้าไปที่เพจ แต่อย่าลืมนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน โดยเฉพาะ Luna คุณมีความเสี่ยงนะครับ ถึงแม้ว่าคุณรู้ว่า ข่าวพวกนี้ เป็นข่าว ปั่นเม่า นะครับ แต่ การที่ Luna จะไปถึงหนึ่งดอลลาร์ได้ นะครับ ก็ ต้องย้ำนะครับว่าเขาไม่ให้คุณง่ายๆหรอก คุณคิดอะคิดได้นะครับ แต่พอเวลาจริงอะ คุณจะได้ขายตอนราคาไหน มันอีกเรื่องหนึ่ง เอาแหละนะครับสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า Luna จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
He's been playing around the cage.
Yeah.
Yeah, find some ground.
Okay, and just measure how
Long the, uh, the diameter.
The diameter.
How round it is.
All right, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
All right.
Thanks.